ไม่เอาหรอกคุยกันก่อนคุยกันก่อนเร็วๆคุยกันก่อนเร็วจะไปไหน ไม่ไปเที่ยวหรอก เด็กอยากออกนอกบ้านค่ะ อยากออกนอกบ้านค่ะ จะไปไหนทำไมมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยดีๆก่อนคุยดีๆคุยกับแม่ดีๆก่อนเลยคุยกับมามี่ดีๆก่อนทำไมจะไปไหน น้องจะไปไหน จะไปไหนน่าจะไปไหน คุยดีๆคุยดีๆเลย ไม่อะทำไมอะ ข้างนอกฝนมันตกเข้าใจไหม ฮะน้องจะไปเล่นฝนเหรอ เนี่ยอยากออกข้างนอกหนูอยากออกข้างนอกค่ะ Gina อยากออกข้างนอกค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ไหนดูคนมองออกข้างนอกอยากออกข้างนอกค่ะฝนมันตกค่ะข้างนอกค่ะ พื้นมันแฉะค่ะ ไหนไหนอยากออกไปทำอะไรมาบอกแม่ก่อน หน้าบอกแม่ก่อนออกไปทำอะไร ออกไปข้างนอกทำอะไรคะ ออกไปทำอะไรคะข้างนอกทำอะไร ไม่มีเหตุผลไม่ต้องไปนะ ไม่มีเหตุผลไม่ต้องไปนะคุยกันดีๆก่อนเร็วๆคุยกันดีๆก่อนคุยกันดีๆกับแม่ดีๆเลยทำไมออกไปทำไม น่าจะออกไปทำอะไร ทำไมอะ ทำไมจะออกไปทำอะไรคะ ทำไมอะ ออกไปทำอะไรน้องจะออกไปทำอะไร จะออกไปเล่นแมลงเหรอ มีแมลงที่ไหน ฮะ ไม่มีแมลงอะลูกมีแต่กบกับเขียดอะลูก ฮะ มีแต่กบแต่เขียดมีแต่อึ่งอ่างอะค่ะฮะมีแต่อึ่งอ่างอะจะไปเล่นอึ่งอ่างได้ไง น้องจะไปเล่นอึ่งอ่างเหรอคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ จะไปทำอะไรอะฮะลูกอะ ฮะลูกไปทำอะไรอะ ฝนมันตกแฉะก็แฉะลูก อยากออกข้างนอกอย่างเดียวเลย ไอ้เด็กอ้วนเนี่ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ดูหน้าสิเนี่ย ดูหน้าคนอยากออกข้างนอกบ้านนะเนี่ยอยากออกนอกบ้านแล้วก็บ่น บ่นทำไม เมินเมินอีกแล้วเมินเมินดูเธอทำเมินดิ ทำเมินมีดิฮะ ฮะออกนอกบ้านไม่มีมีได้ไงอ่ะหมาข้างนอกก็เยอะเดี๋ยวหมากัดทำไงอ่ะ ฮะหมาเขากัดนะ เดี๋ยวฝ้ายมาฝ้ายกัดนะ เอาไหมฝ้ายมานะฝ้ายมานะ ดูหน้าอยากเด็กออกจากนอกบ้านมองที่ประตูตลอดเลย เฮ้ย หมาน้อยเนี่ย หมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย หมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยเฮ้ย เดี๋ยวปุยฝ้ายมานะเดี๋ยวปุยฝ้ายมานะเดี๋ยวพี่มีนาปุยฝ้ายมานะ ปุยฝ้ายกัดเลยนะเอาไง เดี๋ยวเจอปุยฝ้ายต้องหงอเลยนะวันนี้เจอปุยฝ้ายเข้าไปเนี่ยมันไง ปุยฝ้ายเป็นหมาตัวน้อย เห่าบ๊อกๆเลยเมื่อกี้พี่ Gina กลัวใช่ไหมกลัวน้องใช่ไหม แม่เอาพี่ปุยฝ้ายมาเล่นด้วยเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวกลัวน้องวิ่งหนีอีกเราอะนิสัย ใช่ไหมใช่ไหมออกจะออกข้างนอกอีกปะไม่ออกแล้วเนาะออกไหม Gina ออกไหม จะออกข้างนอกไหม ไม่ออกแล้วเนาะลูกเนาะ ฝนหยุดก่อนนะลูกเนาะ นะ ฝนยังปล่อยๆอยู่นะลูกนะ เดี๋ยวฝนหยุดคุณแม่พาออกไปปลูกต้นไม้ แม่พาออกไปปลูกต้นไม้ค่ะ เมื่อวานนี้แม่ปลูกมะละกอค่ะ แม่ปลูกมะละกอค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอย่าลืมตาที่จะหลับแล้วเนี่ย ตาก็จะหลับ ใจก็อยากไปเล่น แหมเธอเนี่ยมันนี่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Gina ด้วยนะคะทุกคน และ Gina จะไปเยี่ยมชมช่องทุกท่าน และกด ไลค์กดติดตามเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ